ไฟแฟลชดับครับ 2 ชั้น นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้ดูครับว่า จะหายหรือไม่เดี๋ยวผม ไปซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะครับว่า จะ เปลี่ยนแล้วใช้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มาแล้วครับฟิวส์ถ้วย 25A 500V นะครับ อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมเห็นไหมครับเป็นรูๆอย่างนี้คือฟิวส์ขาด นะครับเป็นรูๆอย่างนี้คือ ฟิวส์ขาด ส่วนอันนี้ตัวนี้ผมไปซื้อมาใหม่นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ 25A 500V เหมือนกันนะครับแต่ตรงตูดนี่นะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนแผ่นขดลวดทองแดงนะครับ ก็น่าจะต้านทานได้เท่าๆกันนะครับตาม ค่าที่บอกอยู่ด้านข้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาขึ้นไปเปลี่ยนตรงนี้ นะครับว่า จะ ติดหรือไม่ตอนนี้ เราเปิดไฟนะครับไฟไม่ติด เปิดไฟไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วจะติดหรือไม่ครับ ครับผมก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ติดแล้วครับ เรามีไฟแฟลชใช้แล้วนะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยหลังจาก เปลี่ยนไปนะครับ อะไรเสีย เราซ่อมให้ดีนะครับ อะไรเสียเราซ่อมได้ บายนายช่างซนนะครับโอเคขอบคุณครับ ติดแล้วนะครับไฟด้านหลัง จากที่ไม่ติดนะครับตอนนี้ติดแล้ว ติดแล้วครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บ นะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วครับ
เป็นไงกันบ้างครับผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับเป็น วิธีการง่ายๆนะครับในการแก้ไข ไฟฟ้าดับนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ